สวัสดีครับพี่น้องครับอีกรอบหนึ่งนะครับมาดูพื้นที่เกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจของสภ.ปากเกร็ดนะครับที่มาจับประชาชน ข้อหาฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉินนะครับ มาดูที่เกิดเหตุว่า มันยังไงเพราะว่าผมต้องพา ประชาชนส่วนหนึ่งนะครับไปให้การใหม่ทั้งหมดเพราะว่า มันเป็นการ คือจะเรียกว่า เป็นขบวนการที่ไม่น่าจะชอบนะครับก็เลยต้องมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ก็เป็นบ้านพักคนงานที่เขาทำเอาไว้ให้คนงานพัก นะครับจะเรียกว่า เป็น ห้องพักลักษณะนี้ สุราษฎร์ตรงนี้ใช่ไหมที่เกิดเหตุวันนั้นน่ะ
ครับครับตรงนี้แหละครับเนี่ย
ตรงนี้ตำรวจเข้ามาก็คือเข้ามา
ตำรวจเข้ามาตรงนั้น แล้วก็มาเข้ามาพลุบพลับ แล้ว ผู้หญิงคนนี้ตกใจ
ก็คือ วันนั้นตำรวจมากี่คน
5 คนครับ
ตำรวจมา5 คน
ครับ
ใช้รถอะไรมา
รถ
ไซค์สอง
มอเตอร์ไซค์สอง
กระบะหนึ่ง
คราวนี้เอาว่าเดี๋ยวเอาเข้าเรื่องเลยวันนั้นน้องเดี๋ยวต้องพาน้องไป สอบปากคำใหม่
ครับ
เพราะว่าวันนั้นมันเกิดเหตุยังไงอ่ะ ก็คือเราไม่ได้คือที่ทาง พยานทั้งหมดเขาบอกว่าเราไม่มีส่วนไปนั่งเล่นไฮโลกับเขาใช่ไหม
ครับผม
วันนั้นเราอยู่ตรงไหน
ผมนั่งอยู่เนี่ย
เนี่ยขวดอยู่เนี่ยค่ะ
ก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วทีนี้เราเห็นเขาเล่นอยู่แต่เราไม่ได้เข้าไปร่วมใช่ไหม
ครับ ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันหรือเปล่ามันเพราะเขากินหมูกระทะกันด้วยครับ
เพราะ อ๋อเขานั่งกินหมูกระทะกัน
ผมไม่รู้ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็คือตำรวจเข้ามา
ครับ
ตำรวจแจ้งเราว่ายังไงวันนั้นเขาบอก
ก็บอกว่าผมเล่นไฮโล
ก็คือ <laughs> เขาบอกว่าเราเล่นไฮโล
ครับ
ทั้งที่เราไม่ได้อยู่ในวงไฮโล
ครับผมก็นั่งกินเบียร์ผมเล่นลงอยู่รถได้แป๊บเดียวได้10 นาทีเอง เบียร์ยังไม่หมดขวดเลยก็มาแล้วอ่ะ
คือ ก็คือเราเป็นพนักงานขับรถใช่ไหม
ครับอันนี้มันบ้านผม
ก็คือขับรถอะไร
ขับหัวลากอะครับคันนู้นครับ
อ๋อขับหัวลากใช่ไหม
ครับ
แล้วทีนี้ตำรวจเข้ามาเสร็จแล้วปรากฏว่ารวบทั้งหมดเลย
ครับ
ที่นั่งอยู่ในบริเวณนี้
ก็มีตรงนั้นสองคนแล้วก็คนที่อยู่ในห้อง
คราวนี้ดูพื้นเอาน้อง
นู่น
ตะกี้นี่ห้อง
เข้าห้อง
ที่ถูกจับวันนั้นเกิดเหตุการณ์ยังไงลองสภาพที่ว่าวันนั้น ที่แฟนเรานั่งเล่นสองคนน่ะนั่งเล่นอยู่ตรงไหนชี้
นู่นตรงนู้นค่ะ
นั่งอยู่ตรงนู้น
ค่ะ
ที่โคนต้นไทรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราอยู่ยังไงวันนั้น
อยู่ในห้องค่ะนอนในห้อง
อยู่ในห้อง
ค่ะ
ในห้องนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ในห้องเนี้ยค่ะ
ตรงนี้เรียกว่าบ้านพักเหรอ
ค่ะ
ว่ามึงนอนคนเดียวก็เต็มนะมึง <laughs> มันบ้านพักไงวะ
เนี่ย
ตอนนี้ไม่ได้นอนแล้วใช่ไหม
ไม่ได้นอนแล้วค่ะ
ป๋าว่ามันเหมือนกุฏิพระว่ะ
เข้าใจเปรียบเทียบ
แล้วมึง <laughs> เอาง่ายๆว่าพอเห็นเอะคมคามแล้วหนูก็วิ่งออกมา
ก็ประตูปิดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ลอง
หนูได้ยินเสียงตำรวจบอกว่า อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เอ็งจะวิ่งทำไม
ก็เลยเปิด
ประตูออกมาแล้วหนูก็ลงมาอะไรกัน
แล้วตำรวจก็รวบเลย
ค่ะเขาก็
เขาเรียกให้มันรวมตัวกันก่อน
รวมตัวกันตรงนี้1 2 3 4 5 6เนี่ยขึ้นรถให้หมด
เอาหวงโทรมาแล้ว เอาแล้วทีนี้ คือน้องยืนยันว่าวันนั้นน้องไม่ได้เล่นแน่นอน
ไม่ได้เล่นเลยครับ
แต่ทีนี้ว่า ป๋าถามน้องอย่างนี้ว่าทำไมมันเป็นเหตุผลอะไรที่เราไปยอมรับในชั้นพนักงานสอบสวนที่โรงพักอ่ะ
ผมเห็นพี่มาไงผมก็บอกให้ยอมรับให้จบๆไปเขาบอกอย่างนี้
พี่คนไหนมา
พี่ชายผมเนี่ยครับเขาเพิ่งจบเขาเพิ่งลาจากทหารมาไง
เขาใส่ชุดลายพรางมาใช่ไหม
ครับ
แล้ว
ก็มันก็ประมาณนี้ ครึ่งท่อนนะ
ก็คือเขาก็เลยบอกว่าให้รับไป
ครับ
มันจะได้จบ
ครับ ผมก็กล่าวว่ารับไปมันก็จะจบเลยเพราะมันมีคดีปืนด้วยผมก็กล่าวให้มันเบาๆไง เขียนให้ผมเล่นไฮโลด้วยทีนี้ หนักเลย
กดผมตรงนี้แล้วก็ไลฟ์แล้วก็ ชายผมไลฟ์สด แล้วก็มาขู่ให้ลบคลิปแล้วจะช่วย
บอกให้ลบคลิป
แต่น้องผมเดี๋ยวมาอีก มายัง
มาแล้วไอ้กุ้งอ่ะ เลี้ยงไปเรียกกุ้งมาดิ
อันนี้แต่ทีนี้ว่าที่เรารับเนี่ยเราคิดว่าพี่ชายเราซึ่งเป็นทหารน่ะมีปืน แต่ปืนนั้นมันเป็นปืนที่เขาก็มีทะเบียนถูกต้อง
ถูกต้องครับ
แต่มันมีแต่มันไม่มีสิทธิ์พกพาแค่นั้นเองใช่ไหม ส่วนพรบปืนนี่เขาก็ไปเสียค่าปรับ ใช่ไหม เดี๋ยวเขาคืนปืนให้เป็นปืนที่ถูกต้องใช่ไหมแต่มันก็ต้องเสีย ใช่ไหมไอ้ตรงนั้นก็ตามสภาพอ่ะมันแต่เล่นวันนั้นมีเล่นแค่สองคนเราไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับผมเล่นอยู่ตรงนี้แต่ผมนั่งกินตรงนี้ไม่ได้เล่น
อันนี้เราก็ต้องไป ให้การใหม่นะน้องนะก็คือเอาตามที่ป๋าพาพวก เพื่อนๆหรือญาติๆเราไปนี่แหละเพราะว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะเราไม่พูดความจริงใช่ไหมเราไปรับสภาพตามที่คนอื่นเขาแนะนำ แล้วทีนี้คน
ให้รับ
ตำรวจเป็นคนบอกให้รับ
เขาบอกให้เซ็นไปเถอะเซ็นไม่เซ็นก็ได้นอนคุกเหมือนกันเขาบอก
เขาพูดอย่างนี้ใช่ไหม
เซ็นไม่เซ็นก็ได้นอนนะ
คือคำพูดของตำรวจ
เขาไม่ได้สอบปากคำอย่างนี้นะ
ที่จับไปนี่คือจับไปว่าให้ไปปฏิเสธ
ตอนจับไปตอนที่ประกันน่ะเขาก็สอบสวนเขาบอกว่านี่นะเล่นนะเป็นเจ้าร่วมกันนะเล่นตรงนี้ต้องยอมรับให้เซ็นยอมรับไป
เขาบอกให้เราพูดอย่างนี้
ครับเขาบอกให้ผมเซ็นเขาก็อธิบายว่านี่นะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ เล่นกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ผมก็อ้าวอะไรผมก็ไม่ได้เล่นน่ะ แต่ก็ต้องขีดก็ต้องเซ็นน่ะ
ก็คือไปด้วยกันหมด
ก็ไปด้วยกันหมดอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเราก็ต้องไม่เซ็นนี่เรื่องของเรื่อง
ก็มันบอกก็เซ็นเซ็นไม่เซ็นก็ได้นอนเหมือนกันนะคุกอ่ะ <laughs> เซ็นอ่ะ
ไม่ใช่ แล้วเอาง่ายๆว่าเรา ไม่น่าจะให้มันสั่งได้ขนาดนั้นใช่ไหม
ผมก็คิดว่ามันจากหนักจะเป็นเบาไง
ก็เราก็ไม่รู้ไง
ไม่มีอ่ะ
มันก็หนักหนักกว่าเดิมอีก
<laughs> อ้าวคุณป้า มานี่
เดี๋ยวไม่เรียกกุ้งมาดิ
ที่ป้าบอกไม่ได้เล่นนะวันนั้นเหตุการณ์เกิดจากวันนั้นป้าอยู่ตรงไหน
ไอ้กุ้ง
หนูยืนเก็บของอยู่ตรงนี้จะล้างจานอยู่ตรงนี้ ที่ล้างจานหนู
อันนี้คือที่ล้างจาน
ใช่
เรายืนอยู่ตรงนี้ล้างตรงนี้
ใช่
แล้วเสร็จแล้วคนที่ไอ้สุราษฎร์เนี่ยเล่นอยู่ตรงนี้สองคน
ที่เล่นอยู่ตรงนู้น จ้า
ก็คือ เป็นที่นั่งเล่นอยู่ใกล้ๆเล้าไก่นี่เขามาเลี้ยงไก่กันนะครับ เลี้ยงไก่ไข่โอ้เหม็นขี้ไก่ มันเหม็นขี้ไก่อ่ะ แล้วทีนี้ คุณป้านี่กำลังล้างถ้วยอยู่
หนูเก็บของมาล้างเนี่ยอ่างล้างจานหนูอยู่ตรงเนี้ย
วันนั้นกินหมูกระทะกันใช่ไหม
นั่งกินตรงนี้
นั่งกินตรงนี้ เสร็จแล้วก็กำลังล้างถ้วย
เก็บของมาล้างค่ะ
แล้วทีนี้ คุณป้านี่ถามเล่นการพนันเป็นไหม
หนูเล่นไม่เป็นค่ะ บวกเลขหนูยังบวกไม่เป็นเลย
อ่านหนังสือออกไหม
ออกมั่งเป็นบางตัว
<laughs> แล้ววันนั้นตำรวจเขาพูดว่ายังไงเขาบอกว่าในรัศมี50
เขาบอก
เมตรนี่จับหมด
จ้า
แล้วทีนี้บ้านพักของป้านี่คือหลังนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มันเหมือนกุฏิพระยังไงไม่รู้ว่าบ้าน นะ ก็
ก็อย่างเงี้ยเขาไม่มาดูมาอะไรก่อนจะจับไปน่ะถามว่าเราเล่นไหมเราอะไรไหม
เขาว่าป้าวิ่งหนีเขาวิ่งตาม
ไปวิ่งที่ไหนไม่ได้วิ่งล้างจาน
ที่ไหนได้ป้าอยู่ในห้อง
เก็บผ้าเก็บอะไรขึ้นห้อง เนี่ยราวผ้าหนูก็ต่างเนี่ยหนูก็เก็บมาไว้เนี่ยแต่ตำรวจเดินตามอย่างอะไร
เขาก็เลยกล่าวหาว่าเราวิ่งหนี
ใช่หนูจะวิ่งไปไหน กลางคืนอย่างนั้น
แล้วเห็นบอกว่ามีโรคประจำตัวด้วย
จ้ะ
ถ้าขืนวิ่งนี้เป็นลมตายแน่นอน
เป็นลมตาย ใช่
ตอนนี้มีโรคอะไรบ้างเบาหวาน
เบาหวานไขมันความดัน เกาต์กำลังจะมาค่ะ
เอาทุกโรคเลย
เอาทุกโรคเลย
<laughs> โอ้ จะเอาไปทำไมเยอะแยะโรคอ่ะ
ยังไม่รู้เขาให้มา
เนี่ย แล้วนี้ป้าอยู่กับใครหลังนี้อยู่กับใคร
อยู่กับแฟนดีนะแฟนไม่มานั่งตรงนี้ไม่งั้นโดนอีก แฟนทำงานตี 3ก็ต้องรีบนอน
วันนั้นแฟนวันที่ตำรวจเข้ามานี่แฟนก็นอนอยู่ในห้อง
หลับปุ๋ยเลย
แล้วทำไมตำรวจเขาไม่ปิดไม่ปลุกเอาอ่ะมันอยู่ในรัศมี
ปลุกไม่ได้ตำรวจมามันยังไม่รู้เลยว่าตำรวจมาจับ
ไม่ใช่ถ้าบอกว่ารัศมี50 เมตร
หนูก็เขาไม่เห็นไง หลับอยู่
คือถ้าเห็นนี่มันอาจจะ
เอาไปอีก
เอาไปอีกหาว่าแกล้งหลับ
ตาย แกล้งหลับอีก 60,000หนูไม่มีแน่เลย
เนี่ยป่าคนไลฟ์สด
เนี่ยถามเลยว่าจริงไหมตำรวจ
นะ มา ถามหน่อย มานี่ถามหน่อยน้องมา อันนี้เป็นน้องชายของสุราชใช่ไหม
ครับ
แล้ววันนั้นเราถ่ายทอดสดใช่ไหม
ครับ
มีคนเข้ามาดูไหม
มีครับ
มีตอนนี้ไลฟ์สดของเราเนี่ย
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดของเราเนี่ยยังอยู่ไหม
มีอยู่ครับตำรวจลบไปแล้วครับ
ตำรวจลบไปแล้วแล้วตำรวจทำไมเขามีสิทธิ์อะไรมาลบของเรา
เขาขอไปเขาขอให้คนนู้นไป
ขอจาก
ให้ออกมาเอา
ว่าถ้าลบแล้วเดี๋ยวจะช่วยประมาณนี้แหละแต่ลบไปปุ๊บก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เหมือนกับไม่ได้ช่วยอ่ะ
เขาช่วยให้เพิ่มคดีให้
ก็นั่นไงช่วยให้ได้นอนคุกเร็วขึ้น
แล้วเอาอย่างนี้เอาโทรศัพท์นั้นไปกู้
กู้ไม่ได้
กู้ไม่ได้
เพราะอะไรมันกู้ไม่ได้เพราะอะไร
กู้ไม่ได้
เขาลบไปแล้ว
เขากู้ส่งมาแต่ดูไม่ได้
เป็นเดือนแล้ว
ครับ
แล้ววันนั้นน้องก็โดนด้วยใช่ไหม
ไม่โดนครับ
ไม่โดน
ไม่โดนแต่บางคนมา ผมโดนจับก็มาดูแล้วก็ไลฟ์
ก็ไม่เป็นคนมาถ่ายทอดสดเฉยๆ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราวันนั้นน่ะเราพอเราถ่ายทอดสดไปแล้วเนี่ย เราไปโรงพักใช่ไหมตำรวจเอาโทรศัพท์เราไปโรงพักใช่ไหม
น้องมาอยู่บ้านก่อนแล้วทีนี้ผมมาไปคุยกับตำรวจไปคุยกับพี่ช่วยหน่อยได้ไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นเพราะผมไม่ได้เล่นไง แล้วทีนี้ก็คุยไปมาก็บอก แล้ว
มีใครได้ถ่ายคลิปไหม
มีคนไลฟ์สด ไม่ได้ช่วยไม่ได้ผมบอกว่างั้น เอาสับมาลบคลิปมานี้แหละ ถึงก็ช่วยได้แต่ก็สรุปไปเลย <laughs> ลบเสร็จเรียบร้อยเลย
เข้าห้องขัง
เข้าห้องขังเลย
ไม่ใช่แล้วไปเชื่อทำไมอ่ะถามป๋าถาม
ให้มันเบาๆลงไงแต่มันก็หนักกว่าเดิมอ่ะ
เขาบอกคุยกันได้
คุยกันได้พยายามคุยแต่คุย
เขาบอกว่าคุยกันได้
ใช่เพราะเราคุยกันได้
สรุปแล้วคุยได้ไหม
ไม่ได้
คุยได้ได้ไปนอนคุกเลย
โทรศัพท์ไม่ใช่แล้วไม่มีคนกด save ไว้เลยเหรอที่ไลฟ์สดวันนั้นน่ะ
แล้ว
ฮะ
เขาเอาไปลบไหม
เรา save ไว้แล้ว
เอาโทรศัพท์ไปทั้งหมด
เขายืนยันว่าเอาโทรศัพท์ไปไว้กับเขาอ่ะแล้วเขา
ห้าเครื่อง
แล้วตำรวจคนดาบตำรวจคนนั้นน่ะที่บอกว่าชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรไม่รู้ไ
อเขาบอกว่าให้มาถามน้องว่าในไม่มีการไลฟ์สดไม่มีคลิปอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละเขายืนยันว่าไม่มีไลฟ์สด
เขายืน
เขา
เขาบอกว่าไม่มีวันนั้นเขาบอกไม่มีไลฟ์สด
มีแน่นอนครับ
แต่มีคนเข้าดูอยู่ใช่ไหม
ผมเรียกพยานมาได้เป็น10เลยคนที่ดูไลฟ์สดอ่ะมันยังอยู่เพื่อนผมอ่ะอยู่
พยานก็อยู่เองใกล้ๆเลย
เหรอ
ผมเรียกมาได้เป็น10อ่ะ
ก็ยืนยันตามนั้นว่าเรายังมีคนดูวันที่เราไลฟ์สดคือวันที่14ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
14 กุมภาเวลาที่เราไลฟ์สดวันนั้นเวลาเท่าไหร่
4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวก็ไปให้การใหม่ให้น้องไปส่วนน้องไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ก็คือเป็นคนถ่าย
แค่คนถ่ายเห็นตำรวจเขาว่า
เป็นมือกล้องไงวะมันไม่เก็บ ซีดีไว้บ้างเลย <laughs> โอเคเนาะก็ขอบคุณมากๆที่ให้ข้อมูลนะครับขอบคุณครับแล้วก็ คือเอาตามที่ป๋าว่ามัน คือถ้าไม่ใช่มันก็ต้องไม่ใช่
ครับ
ถ้าเราไป ป๋าถึงบอกสุราษฎร์ไงว่าเราไปเซ็นรับกันแบบว่าไม่ได้เล่นแต่ไปรับสารภาพว่าเล่น
ไม่พูดถึงเขาน่าสอบปากคำก่อนนะก่อนที่จะเขียน
นั่นคือการสอบปากคำเขาพี่ยังแคลงใจเขาเรียกคางใจอยู่ตรงนั้นอ่ะคือเอาบัตรประชาชนไปที่อยู่ตามนี้ใช่ไหม
สำนวน
จริงๆสอบปากคำว่าใครเล่นมั่งแล้วก็
สอบนะมันคือต้องพนักงานสอบสวนเป็นคนสอบไม่ใช่ว่าเขาไปทำเอกสารมาให้เราเซ็
อันนี้คือ เขาเล่นเรา
เออนะเขาเขียนว่าผมอย่างนู้นอย่างนี้
น
เนี่ยแหละที่ป๋าไม่มาวันนี้ทะเลาะกันโอ้โห
อันนั้นไม่ใช่การสอบปากคำแล้ว ถ้าสอบปากคำมันต้องเนี่ยอย่างวันนี้ป๋าพาไปนี่สอบ4 ปาก เนี่ยทุกคนต้องได้พูดกับพนักงานสอบสวน
พยาน ปากหนึ่ง
เนี่ยเมียสุราษฎร์นี่ก็ไปเป็นพยานวันนี้ ได้ค่าพยานมาเท่าไหร่
500
500คุ้มค่าแท็กซี่ไหม
ไม่คุ้มเลย
เฮ้ยไลฟ์สดหรือเปล่า ค่าพยาน
<laughs> ได้ดิ
เซ็นค่าพยานไงค่ารถพยานไง
ก็ได้ไงก็ต้องได้พยานเขาก็ต้องได้เห็นไหมคือได้500แสดงว่าไม่บอกผัวอีนี่จะอมแล้วเนี่ยสุราษฎร์เอ้ย
อ๋อมา อ๋อ
เมียมึงจะอมแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็เอาแค่นี้แล้วกันเนาะทุกคนสบายใจแล้วก็
อ๋อ
พูดง่ายๆว่าคดีนี้ถ้าเราพูดความจริงตั้งแต่ทีแรกทุกอย่างมันจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ก็พูดความจริงแหละแต่เขาไม่เชื่อไง
เขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อไง
ไม่ใช่เขาไม่เชื่อเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อเขา
อ๋อครับ
ปัญหาคือเขาแนะนำให้เราเซ็นเราก็ดันผ่าไปเซ็น
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่เซ็นทั้งหมดกับพี่น้องกันทั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
ติดคุกกันทั้งนั้น
<laughs> นอนด้วยกันครับ
และที่ผม แทงใจตรงที่ว่ามึง
<laughs> ก็ให้ดูห้องพักอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยตรงแค่นี้เอง มีหน้าต่างบานเดียวนะครับก็อยู่ใต้ต้นไทรซึ่งเขา เอามาตั้งไว้ให้ คนงานนอน มันก็แค่นอน ผมว่ามันทำอย่างอื่นแทบจะไม่ได้เลยห้องแค่นี้นะครับ ตอนนี้หลังจากที่คนที่พิการขาไอ้นี่ ไปทำงานที่อื่นแล้วตรงนี้ก็ว่าง ใครจะขอหวยก็อยู่ใต้ต้นไทร โอเคนะครับพี่น้องนะก็สรุปให้พี่น้องฟังแค่นี้มาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ ของการที่เจ้าหน้าที่สายตรวจบุกเข้ามาจับประชาชน คนที่ไม่ได้เล่นก็โดนข้อกล่าวหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็ต้องไปให้การใหม่ทั้งหมดนะครับ รักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับ